สวัสดีค่ะที่เห็นอยู่นี้ คือเศรษฐีพันล้านนะคะวันนี้ก็มาชมบอนสีนะคะที่เคย ขึ้นชื่อที่เคยดังที่เคยแพงมาแล้วนะคะตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ไม่กี่ร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ก็โตแล้วนะคะ ตอนนั้นซื้อมาลุ้นด่างตอนนี้ก็ถือว่าด่างเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเศรษฐีพันล้าน เขาจะด่างเหลืองนะคะส่วนใบนี้ด่างขาวนะคะเศรษฐีพันล้านนี่ก็เป็น บอนสีที่สวยงามอีกต้นหนึ่งนะคะถ้าด่างเต็มใบนี้เขาก็จะสวยมีหลากหลายสีเหมือนกันนะคะมาดูต้นนี้นะคะต้นนี้ มีด่างอยู่นิดเดียวนะคะ ต้นนี้ก็ซื้อมาลุ้นด่างเหมือนกันตอนนั้นก็ ราคาแรงนะคะ ตอนนี้โตเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูความด่างของเขาต้นนี้ก็จะด่างนิดเดียวนะคะปลายใบ นี่ค่ะขาวๆนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ สวยงามเลยทีเดียว ถือว่า ใบล่าสุดของเขานี่ ลุ้นลุ้นด่างก็โอเคนะคะ ถือว่ามาแล้วถือว่าด่างเยอะนะคะใบนี้ นี่ค่ะ ทรงใบเขาก็สวยงามนะคะเขาจะมีเม็ดเล็กๆนะคะ ตรงพื้นใบพื้นใบก็จะเป็นสีเขียวก้านใบก็จะ สีออก สี ดำนะคะ ความสวยงามของเขาเป็นบอนสีที่ทรงพุ่ม ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็คือสูงกำลังสวยงามเลยทีเดียว ต้นนี้ สีสวยนะคะ ด่างเกยชัยค่ะนี่มาดูความสวยงามของเขาเลย สวยนะคะ ถือว่าโตเร็ว ก็แข็งแรงดีนะคะดูทรงใบของเขาก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ล่ะค่ะ ใครชอบนะคะบอนสีเป็นทรงพุ่ม เล็กนะคะ แต่ก็ไม่เล็กนะคะเป็นทรงพุ่มที่ ใบก็ถือว่าใหญ่แต่ว่าเป็น บอนสีที่ไม่สูงมากแต่ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่เคยเห็นต้น บางสวนนะคะต้นที่เขาใหญ่นะคะ ที่เขาโตแล้วเขาจะมีใบใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะสีเขาก็จะมาประมาณนี้สีเขียวสีแดงสีขาวสีเหลือง ก็สวยอยู่นะคะ ใครสนใจก็ราคาหลักร้อยนะคะมีนะคะตามสวนทั่วไปนะคะสวนที่บ้านนี่ก็มีอยู่ต้นเดียวนะคะ บางทีก็ลืมไปแล้วนะคะว่ามีต้นอะไรบ้าง ถ้าไม่ได้หยิบจับเปิดตู้ ถ้าไม่ได้เห็นนะคะ บางทีก็ มีแค่สามตู้ดูไม่ทั่วเหมือนกันนะคะ บางที อ้าวส่วนต้นนี้กลางใบเต็มที่แล้ว รักเอยนะคะ ดูความงามของเขา นี่ใบใหม่สวย สีเหลืองสวยเลยทีเดียวนะคะ นี่สองใบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าราคาแรงเหมือนกันนะคะ เห็นสองใบแบบนี้โอ้เห็นเขาขายกันนี่ แพงเหมือนกันนะคะ ของเราก็มี อยู่แต่ว่า มีต้นนี้แหละค่ะ ที่เขาออกมาด่างสวย นี่ค่ะวันนี้ก็ ถ่ายให้ได้ชม พอหอมปากหอมคอนะคะว่า บอนสีมีหลากหลายสายพันธุ์จริงๆนะคะ แล้วแต่เราจะหยิบจับแล้วแต่เราจะชื่นชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ